กลิ่นนี้นะครับผมเป็นกลิ่นมังคุดที่แบบว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับกลิ่นส้มโอเค okay. ส้ม <laughs> ส้มแมนดารินชัดเจนมากอ,มอ่อนโยนนะครับแล้วก็เอาจริงนะพอทาปุ๊บเนี่ยปกติแล้วมันจะดูแบบเนอะนนานใช่ไหมครับไม่เลยครับมันจะแห้งซึมเข้าไปดูนะครับมันจะซึมเร็วมากเอ,อ่ออะไรคะกลิ่นส้มพ่อต้องซื้อใช่ไหมคะหรือ F หรือฟรีอ่านดีๆอ่านดีๆมีสติห้าห้าพ่อต้องซื้อใช้ไมค์ค้าหรือฟรีซื้อใช้ครับพูดตรงๆป้าแมนซื้อค่ะไม่ให้ใช้ฟรีค่ะไม่เคยให้ใครฟรีครับเพราะว่านางไม่ค่อยมีสติสตังค์นะครับผมขายอย่างเดียวคือความจริงอต้องเบิกให้ฉันมเหแล้วของฉันเองก็ใช้ไปดี หมดแล้วนะครับก็หมดเดี๋ยวก็สั่งใหม่วันนี้ก็พูอย่างนี้มาตั้งแต่ผมกลับมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้ใช้สักอันหนึ่งผมซื้อเองจวสั่งเองโอเคลูกด่าละก็ดีจริงหอมแล้วผมใช้ตอนเช้าเนี่ยบีบูตี้เนี่ยคือมันง่ายมากเลยก่อนออกไปทํางานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมใช้อันนี้แล้วก็คิดนี่ยายเทยายเทน้องเทบอกว่าอะไรใช้แล้วอะไรคะใช้แล้วซึมจริงต้องทานยาปรับเคมีเลยค่ะซึ่งเนี้ย ผมบอกได้เลยใช้ดีจริงน้องป้าประภัยบอกว่าพี่ประภัยบอกว่าหมดลสองผมไม่ได้โกหกคือผมใช้ปุ๊บแล้วก็กันแดดยี่ห้ออะไรก็ได้ที่สําหรับคนทําให้หน้าไม่มันคุณจะซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นเตะบอลฟิตเนสไปไหนก็ได้นะครับผมหลีกหน่อยแล้วทำไมไม่ทำเก้าอี้ดีๆมาเก้าอี้ตัวเดียวกันอยู่นั่นน่ะ้อง่านี่ไงอ่ะนะครับ ป้าก<อ>็ไปนั่งบนนู้นนี่รีเจแมงเขาบอกว่าดีรีเจแมงหลอกครึ่งที่สุดเขาพูดอย่างนี้เหรอเขาเป็นลูกสาวหรอกรีเจแมงหลอกครึ่งที่สุดเขาพูดแล้วป้าป้าไปนั่งตรงนั้นแล้วมันก็ห่างไปไงก็เราก็ปรับดิแล้วป้าป้าไปนั่งตรงนั้นแล้วมันก็ห่างไปไงก็เราก็ปรับดิเราก็เออตาป้าพูดอ่ะเออ เดี๋เวไปกำอ่อนค่ะนี่บีบูตี B ้ T e ครับผมบอกเลยว่าดีขึ้นจริงจริงน้องปาเมี่บอกว่าดีจริงค่ะเซรั่มเปิดใจแล้วจ้อา,อ,าอ่านอะไรแบบนี้ดิเนี่ยเนี่ยดีเจแม่หลอกขึ้นเทสุดนี่เท е สุด <laughs> สวัสดีค่ะคุณแมาตา่ตยคุณแม่น่ารักดีค่ะตีกันเนออเป็นเรื่องโปกติครับทางนี้คุณป้าก็ใช้เซรั่มคุณลิตเติ้ลคุกบบคุณค่ะเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท วันนี้ราคาราคาหน้าไลฟ์เนี่ย299แต่เราถ้าใครซื้อครบ444ซื้ออะไรก็ได้ของบ b บูตีครบ414ลดอี่14%ไม่ได้แถมฟรีเหรอแถมฟรีก็ต่อเมื่อ799บาทก็คือพูดง่ายว่าซื้อของครบ7 9 9บาทเออได้เซรั่มฟรีหนึ่งัวดราคาปกติตอนนี้หูหูพังหมดแล้วก็ขยันพูดพูดดังๆดิคืออันนี้ ปกติราคา999บาทนะครับเ<ช>ซรั่มนี้ตอนนี้วันนี้เหลือ299บาทคือเขาให้ผมมาขายเซรั่มผมก็จะพูดถึงแต่เซรั่มแต่ถ้าคุณซื้ออะไรก็ได้ของบีบูตี้ไม่ว่าจะเป็นอ่าวีเนียหรือว่าอะไร <laughs> อะไรเขาเรื่องอะไรนคอนซีลเ ER. ลอร์คอนซีลเลอร์นะครับคอนซีลเ ER. <laughs> ล ER. <laughs> อร์ก็คือตู้ที่ไว้เก็บของได้เยอะๆนะครับตามท่าเรือถูกไหมแม่ อะไรหรอคอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์ไม่ใช่คอนเทนเนอร์โอเคโอเคนะครับก็คือแย่งกันดีอันนี้ผมใช้แต่อันนี้แต่อื่นผมไม่รู้แป้งเืิ้มผมไม่ได้ใช้แต่เซรั่มผมบอกเลยว่าดีจริงๆใช้ใช้ลดสิวนะครับรูขุมขนกระชับหน้าไม่มันนะครับนี่เรื่องจริงนะครับเราไปดูตามไอจผมได้ครับชอบโมเมนพ่อแมนได้ราคา2องบเกครับดีใจด้วยครับ ก้าด้วยค่ะช่วยซัพพอร์ตผู้ชายคนนี้ด้วยค่ะซัพพอร์ตไปเลยครับเพราะว่าเงินอยู่ที่เมียผมหมดเลยนะครับผมทำเพื่อภรรยานะครับนี่เบบี้บอลเอาเบบี้ขาอ้วนอิ่มแล้วเบบี้มาหาคุณแม่ก่อนสิลูกอ้วนทำงานกันเร็วอ้วนทำไรคะเบบี้นะครับก็ยังไงก็ซื้อค่ะบพี่แมนอยากลองทาลิปเบอร์สี่ น้องวันนี้อ๋อน้องเทวันนี้โอเคอ,อยากเห็นเทมนต์ค่ะโอเคครับพึ่งติดตามใช้ดีจริงๆค่ะหน้าใส<ด>ขาวขึ้นใช่กดใส่ตะกร้กาเลยใช้ดีมากดีจริงครับคุณนุ้ยก็คือตัวเซรั่มนะแม่จะบอกให้เลยว่ามันช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่าลดเลือนลิ้วรอยสิวฝ้ากระจุดด,ด่างดำแต่ที่ใช้คืนเดียวเห็นชัดสุดก็คือยับยั้งการเกิดสิวค,คือใช้หยดไปบนสิวอ่ะพรุนี้เช้าอ่ะก็คือแบบ สิวแบบยุบอะสิวแห้งสิวหายสิวแบบลดลงสิวแบบรอยแดงอะไรเงี้ยรอยแดงจากสิวรอยอักเสบของสิวแบบลดลงอย่างเห็นได้ชัดสุดถูกต้องครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมห้องน้ําใครที่รั่วหรือว่าเป็นรอยร้าวนะครับใช้อันนี้หยดไปเพียงเลือดยุงน่ะมันจะสมานกระเบื้องมันตลกอมันตลกตรงไหนโอ้โหทเสียงดังโอ้โหู่ทำไมเสียงดัง ลำคาญเซรั่มใช้กลางวันกลางคืนใช่ค่ะน้องฟ้าใช้ใช้เป็นเดลี่รูทีนเราเลยอ่ะก็คือถ้าเราล้างหน้าเช้าเย็นอะไรนะคะแม่ไม่ดูหนังสักทีอะไรนะคะแม่ไม่ดูหนังสักทีลูกบอกเขาก็เลยจะไปหากระดูกแม่ขายของก่อนแป๊บเดียวอีกครึ่งชั่วโมงนะคะครึ่งชั่วโมงาแม่แม่ต่อยผลิตคนตาปลอมขายน่าจะเหงจริงหรอเอออะไรนะคะ ดนดูบาร์บ,าบ,บ,าบี้พี่หมีอีกเแบบี้ลอยอีกครึ่งชั่วโมงค่ะล,ลอยอีกครึ่งชั่วโมงเแบบี้อยากดูหนังแล้วมาช่วยคุณแม่ขายของก่อนได้ไหมคะอันนี้นะครับเซรั่มบิบูตี้ผมบอกว่าดีจริงๆสิวผมไม่มีเลยนะครับทั้งลูกทั้งเมียเลยตอนนี้นะครับเบบี้คะ่ะ299บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพ่อขายนี่ไปจัดการแป๊บนึงไปจัดการแป๊บนึงอ่ะพ่อขายเดี๋ยวเท้าด้วยเดี๋ยวหลายอย่างวุ่นวายมากวันนี้อ่นะครับไปเจะไปดูลูกแป๊บหนึ่งเราไดเท่าไหร่ลูกเซรั่ม299บาทเมื่อกี้คุณผู้ชมบอกว่าได้269บาทด้วยขอบคุณมากนะครับแม่เตยว่าแม่นี่ลูกชายโอ้โหดูแค่เวทมนต์คนเดียวนี่ก็แย่แล้วเห็นไหมครับสิวเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นสิวเพราะวันนี้ผมแต่งหน้า เดี๋ยวผมจะหยดดูมีอยู่เม็ดหนึ่งนะครับผมตอนนี้269นะฮะก็คือถ้าใครคิดอะไรไม่ออกนะครับใครมีแฟนคุณผู้ชายตอนนี้ลองดูผมว่าถ้าใช้แบบประหยัดแบบผมนะขวดหนึ่งอะเดือนนะเดือนหนึ่งนะเพราะว่ามันใช้นิดเดียวเองห,อหยอดเนื้อเซรั่มให้ดูแบบเม็ดถัว่วตัดน,นะครับให้ไหมเอาเลยไหม รเเเาสสีียยตอนนี้หมดจริงนะครับหยอดแบบเป็ดถั่วไม่ได้ครับผมจะได้แค่นี้แค่นี้แค่นี้แค่ไหนนี่หมดแบบจริงๆนะถ้าใครเห็นในติกตอกผมอะผมอะเพิ่งซื้อมาวันนี้ผมจะซื้อใช้อีกด้วยอีกขวดหนึ่งหมดแล้วจริงครับไม่ช่วยซื้อหน่อย หมดแบบจริงจังเลยนะแม่แม่เบิกมาให้พ่ออันดิได้ป่ะสองอันเลยแม่พูดอย่างนี้ตั้งแต่พ่อกลับมาเพราะยังไม่ได้ถ้าขวดเลยแล้วเข้าไปเอาที่ออฟฟิศค่ะอาฉีดพ่นนี่ก่อนอะไรอ่ะสเปรย์น้ำแร่ฉีดเท้าใช่เหรอบ้าเหรอเมาดูดิอ่ะขายเร็วกดใส่ตะกร้ากดใส่ตะกร้าด้วยนะครับวันนี้ทุกคนได้ราคาไหนกันบ้างสองหกก้าเมื่อกี้น้องเขาบอกอ๋อ เนี่ยนะครับเคาะจนมือแดงนะครับเพราะมันหมดแล้วเคาะแบบมือแดงความที่เมียเนี่ยงกจะใช้ช่วยขายนะแต่คือไม่เคยเอามาให้ผมต้องซื้อเองเสียงดังหมหมดแล้วก็ไม่ต้องรั่นแล้วก็บอกลูกค้าว่าใช้จนหมดแล้วเนี่ย <c oughs> กดเสร็จแล้วทุกคนซัพพอร์ตผู้ชายคนนี้หน่อยนะคะนี่ครับแต่พี่แมนหน้าดีขึ้นมากจริงถ้าเอาฟิลเตอร์ออกเห็นไหมนะเยวนับปัดอีกได้ปะ ออเอาเอาเอาฟิลเตอร์หน้าเรียวออกได้ไหมได้เดี๋ยวเอาทําให้แม่รู้จักคาว่าล <effect S 2> <kh ans S 1> ังคาเอฟเฟกนี่ไงหเหวแตกหมดแล้วตอนนี้น <laughs> อเอฟเฟกนี่ไงถ้าไม่มีอ่ะโ <laughs> อเคอันนี้เอฟเฟกไม่มีแล้วอะแต่ขออันนี้หน่อยอะไร <8> <8> จะบ้าเหรอพ่ออันนี้มันแบบเวอร์หวังมาก ไม่ใช่ละอีผัวโอ๊ยค่ะขอวิง่งอันนี้ก็คือทำไรแม่ปัดเป็น้ายหูลก <c oughs> แตกเขา <c oughs> อันนี้คือหน้าจริงแต่ก็ยังเอฟเฟกเสียง อันนี้หน้าจริงนะครับอันนี้ฟิลเตอร์แล้วหน้าจริงแบบเรียวจริงหน้าจริงผิวจริงโชว์ผิวให้ดูเลยว่าปลาลดปลาสิวหายมือมือไม่ต้องโดนไหนสิวหายหน้าจริงก็ดีแล้วขอบคุณครับกดซื้อให้ดูโปวันนี้โปวันนี้กดซื้อด้วยนะครับในตะกร้านะครับสองร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผม พ่อพ่อบอกเอาหน้าเลียวออกใช่เพราะว่าเลียวอยู่แล้วนะครับมันจะดูเป็นใช่ปกติคือนางหน้าเล็กมากทุกคนแต่พี่แมน่ะหน้าดีขึ้นจริงๆหน้าดีขึ้นหน้าดีขึ้นมากไปกินป๊อปคอรมาไปกินป๊อปคอนมาหมดแล้วนะครับยังไงฝากทีมงานดีบูตี้นะครับอันนี้ผมพูดแบบซีเรียสเลยนะเทส่งมาให้พี่ด้วยนะพี่ใช้ซื้อเองไลยสองครั้งแล้วนะครับรีวิวจน มันดีจริงพี่ถึงซื้อมาใช้คืออะไรน้องฟ้าหัว,หวล้อนะครับช็อตกันเก่งมากถูกต้องครับพ่อแม่ชอบไว้แม่เตยไม่ได้ว่าครับชอบว่าค่ะขึ้นสองเอ้สองสี่เก้าค่ะอันดับสองอุ้ยเย้ที่คอนโดหนูมีีใจจังเลยเท่บอกว่าที่คอนโดหนูมีหลายขวดมาเอาสิจ้ะโอ้โ รู้ว่าคอนโดเท่เท่ลงมาวันแผ่นดินไหวเท่อยู่ชั้นสาสิบสองดูแลตัวเองนะเท่เท่มาให้พี่ด้วยนะที่บ้านเท่แล้วเท่อีกคนหนึ่งชื่ออะไรที่ขับรถน้องเอมอ๋อน้องเอ็มกับเท่วันนี้มาใช่เท่เท่ก็ควรจะใช้บีบูตี้เรื่อยๆนะลูกเท่มาให้พี่ด้วยนะไม่งั้นพี่ตามไปปิดนะเอ้น้องฟ้าบอกต่างคนต่างไม่ยอมันเลยขอบคุณมากครับเป็นเรื่องปกติครับสิบกว่าปีแล้วครับ เบบี Baby, มาเต้นดีกว่าเบบีเต้นเลยจะน่ารักกันแค่ปีแรกปีเดียวเท่ยอย่าลืมนะขอบคุณมากหมาเร็วบอกว่าโปร444ลด14%อ่าโปร444นะครับลด44%ลด14ลด1 0อ่าแล้วโปร4 4คืออะไร วันนี้ใครซื้อครบ444บสี่บาท <Okay. S 2> ลด14เปอร์เซ็นต์วันนี้นะครับใครซื้อครบ444บาทลดอีก14เปอร์เซ็นต์ถูกไหมใครซื้อ799ใครซื้อ700ไปเลยก็คือใครเอาง่ายๆใครซื้อ799นะครับไม่ว่าจะเป็นคอนซีลเลอร์คอนเทนเนอร์แม็กเ,กเกอร์นะครับ <c oughs> หรือว่าแป้ง <c oughs> หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม <c oughs> แป้งลิปเซรั่มแป้งลิปเซรั่มอะไรก็ได้ที่เป็นของแบรนด์บีบูตี้วันนี้ครบ799บาทแถมเซรัม่ม นะครับผมยังเข้าเรื่องนี้อยู่เพราะผมชอบอันนี้นะครับติดตามพี่แมงพี่เตยตลอดขอบคุณครับขอบคุณครับบาลามาคุยเรื่องอื่นก็ได้นะครับผมก็ขายของได้ประมาณนี้นะครับ <ô. S 1> ก็ได้เห็นแล้วอยู่ในตะกร้านะครับขอบคุณมากที่อุดอุดหนุนครอบครัวเรานะครับอุดหนุนสินค้าของน้องใบเตยที่เขาตั้งใจรังสรรค์ทามาเพื่อแฟนคลับและประชาชนที่รักเขานะครับเฮ้ยทำไม เอ้เมันเบี้ยวอยู่หรอที่รักทำไมแท่งมันงอมันคือแอปอะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยโอเครู้เรื่องพี่แมนใช้ไหนครับใช้นี้ครับคัเทนทองรัษาพี่ใช้นี้อันเดียวคือมันเป็นเซรั่มอ่ะคือเอาจจริงแล้วมันไกลตัวนะ ของสำหรับผู้ชายแต่พี่ว่าผู้ชายคนนี้มันก็ต้องดูแลตัวเองกันบ้างนะแต่ก่อนนะพี่ไม่เคยใช้อะไรเลยนี่ให้พูดให้ตายได้พูดจริงๆคืองอเพราะมีฟิลเตอร์เออเหรอมันยังมีฟิลเตอร์อยู่เหรอแป๊บนึงนะแต่พี่ต้องทําไงวะพี่จะเล่นไม่เป็นด้วยดิยหมูแต่ละอัน เอออันเนี้ยใกล้เคียงสุดนะโอเคนูเรื่องอันนี้อันนี้นะพี่บอกเลยว่ามันดีจริงพี่ยังเล่าไม่จบคือผู้ชายเราอ่ะผู้ชายเราอ่ะต้องใช้บ้างแต่ก่อนพี่ไม่ใช้เลยเลยเว้ยแล้วพี่พี่ไปแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะสมมุติไปถ่ายรายการไปถ่ายละครไปทําอะไรในสมัยก่อนเงี้ยคือเราจะรู้เลยว่าเราแบบความจริงนักแสดงเนี่ยเขาดูแลตัวเองกันดีมากเลยนะไม่รู้เขาทาอะไรบ้างอ่ะแต่พี่จะบอกว่าทุกคนดูแลตัวเองจริงๆครับตอนนี้เพิ่งมาดูแลตัวเองตอนอายุสิบสองยังทันนะก็คือต้องใช้อะไรพวกนี้บ้างมันจะทําให้สิวอ่ะ น้อยลงรูขุมขนเล็กลงแล้วก็หน้าใสขึ้นพูดง่ว่าทาอะไรแต่งหน้าหรือไปไหนมันก็ทำให้หน้าเราเห็นนะมันจะทำให้ปากอิ่มแม่แม่วันนี่เร็วผู้ชมก็ชอบให้ขายแบบแอปนี้นะครับตอนแรกอ่ะ พอใช้บีบูตี้ปุ๊บหน้าก็เป็นอีกเลยตาว่างเหรอโอ๊ยี่ผัวเอาฮาดิคุณผู้ชมเขามาดูเราเขาไม่ได้เราไม่ได้ฮาเซลช่วยกันก่อเนี่ยคอนซีลเลอร์มันยังเบี้ยวเลยเ่ะ แต่ว่ามันยังเป็นแอปเดี่ยวมันไม่ใช่อ่าเดี๋ยวพ่อเล่กแอปเองแม่แม่อยู่นหน่ยนี้ล่ะป๊าป๊าไม่ต้องใส่เออรู้ <ปา S 1> แล้ว<น>แล้วก็ดูที่มันน่ารักน่ารักเล่นกั็นคนเดียวเลยเนี่ย่าไ,ไ,ได้เล่นอ่ะโอเคอัน <c oughs> นี้โอเค <c oughs> นี่นะครับแล้วข้อดีของมันก็คือถ้าหยดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทำให้หนวดขึ้นด้วยตอนแรกเริ่มให้เร็วบิวตี้ นี่นะครับคนด้วยซื้อพี่แมนด้วยค่ะเซรั่มนะครับกดเซตาก้าครับทาเซรั่มตัวนี้หนวดขึ้นแบบนี้เหมือนพี่จันนี่อ่ะนะครับแป๊บหนึ่งเออดีหลอดีนะจริงๆแล้วเนี่ยผมจะมาพูดอีกนะครับสำหรับเซรั่มเนี่ยสำคัญนะ ชาวพิจิตคิดถึงพี่ใบเตยใช่ <Hi. S 1> ชาวพิจิตคิดถึงพี่ใบ oh, เตยเฮยคิดถึงเหมือนกันค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะมันดูไร้หายขมเท่านั้นเออนั่นแหละครับก็คือพูดได้ง่ายว่าผมว่าต้องใช้จริงๆแล้วอันเนี้ยผมใช้มาถ้าใครดูไลฟ์ใบเตยตั้งแต่แรกๆผมใช้มาน่าจะสองสามสองเดือนกว่าแล้วนะตั้งแต่ออกมาสามเดือนกว่าถือว่าแบบได้รับคําชมจริงๆจากช่างแต่งหน้าจากคนที่เจอนะครับจากเพื่อนจากอะไรว่าแบบ ไปทำอะไรมาทำไมหน้าใสขึ้นอันนี้คือก่อนไปเกาหลีนะครับเกาหลีก็คือผมฉีดบอท็อกนี่คือเรื่องจริงนะครับมันดูไร์ไหนํำเท่านี้ไม่เคย <laughs> เขาบอกไม่เคยดูไร์ไหนํำเท่านี้เลย <laughs> เห็นปะ่ะผู้ชมเขาหน้ารักแม่อ่ะโอเคต่อนะครับนี่คือเรื่องจริงครับผู้ชม แต่ผมก็ไม่ทราบหรอกแต่ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ยถูกรังสรรมาอย่างดีแล้วนะครับลิปสติกแต่ใบเตยเขาก็ใช้ของเขาจริงนะไปเที่ยวไหนเขาก็ไม่ใช้ยี่ห้ออื่นเลยนะครับเขาก็ใช้ของเขาไปเที่ยวเกาหลงเกาหลีอะไรไปนู่นไปนี่เขาก็ใช้แต่ของเขาทุกวันวันนี้ที่เขาแต่งหน้าเขาใช้แต่ของเขานะครับเพิ่งติดตามบายบายครับบายบายครับ คุณดามปังๆค่ะโอเคครับแม่มาพูดเลยไหมคนเขาอยากพูดกับแม่ม,มพ่อมาไปเลยเดี๋ยวอีกสิบนาทีฮะให้พ่อพูดอะไรอีสิบนาทีอาพูดไปสิพูดไปเรื่อยแล้วแหละที่พูดอะไรแหละบอกคนใส่ตะาก้าเลยกดนต์ตะก้าด้วยนะครับคุณแมนน่าใสาามากๆใช่ครับ FC DJ m a n จากแม่ห้องสอบ คือแบบไม่ต้องเวอร์ปะ่ะไม่ได้เวอร์<ด><ด>แบบสียงดังขนาดนั้นอ่ะโอเคดูอเอากดดูดการกดตรงไหน นี่ไงกดที่ตะก้านี่ไงเห็นไหมว่าก้าขึ้นฮอตไหมตะก้าขึ้นอะไรบ้างโอเคครับตอนนี้นะครับก็เซรั่มนะครับ mm hmm. 299บาทนะครับลิปแมทและกลอส199ล <Lip S 2> <Lip S 1> ิปแมทและลอสนะครับผม199ทุกอย่างตอนนี้ก็199าหมดนะครับผมใหม่คอนซีลเลอร์ก็199าซื้อทั้งหมดนะครับแป้งนะครับจาก1290เาหลือ279บาทเอาเป็นว่าซื้อ779บาท คุณจะได้เซรั่มฟรีอ่ะคิดง่ายลิปตะก้าไหนครับพี่แมนแป๊บนึงนะลูกลิปตะก้าสามครับลิปอยู่ตะก้าสามทุกสีเลยนะลูกไปกดเอานะปักหมุดแล้วนะคะลิปตะก้าสามแม่ยังไม่ลองสูตรสีให้ดูเลยค่ะเออเออเออสูตรสีสูตรสีอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่สูตรสามเดี๋ยวเดี๋ยวลองสูตรสีนี่นี่นี่สูตรสูตรสีนี้อ่ะเดี๋ยวลองให้ลูกค้าดูลองให้ดูไม่เขาให้หนูลอง